นี่นะคะ ของเล่นใหม่บ้านเรานะ อันนี้ค่ะจะเป็น EP 2 นะคะ คุณแม่จะมาสอนไล่โน้ตนะ ใครเข้ามาช่องนี้ครั้งแรกนะคะ คุณแม่ฝากกดติดตามให้คุณแม่หน่อยนะ A2N Channel ยังไม่มีคอนเทนต์ตายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กดติดตามเราก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะ ค่ะ
นาดาค่ะนาวาครับพวกเรา
พวกเรา A2N Channel
A2N Channel
ช่วงนี้นะคะเราไปไหนไม่ได้นะ เราก็ต้องอยู่ในบ้านนะคะ คุณแม่ก็เลยซื้ออิเล็กโทนมาให้นาดานาวาเขาหัดเล่นนะ ครั้งที่แล้ว EP 1 เราสอนเรื่องการหาตัวโดไปแล้วนะคะ ตัวโดคุณแม่ทวนให้นะ ตัวโดคือ ลิ่มสีขาวที่อยู่หน้าลิ่มสีดำ2อัน เห็นไหมคะ ลิ่มสีขาวที่อยู่หน้าลิ่มสีดำ2อันคือตัวโดนะคะ คุณแม่เคยบอกไปแล้วว่า ตัวโน้ตเนี่ยมีตั้งแต่โดเรมีฟาซอลลาทีแล้วก็โดนะคะ คีย์บอร์ดแต่นิ้วเรามันมี5นิ้วนาดาลองวางนิ้วสิคะ นิ้วเรามีแค่5นิ้วใช่ไหมคะ คุณแม่จะให้นาดาดีดให้ฟัง จากตัวโดไปถึงตัวโดอีกตัวหนึ่งนะคะ ลองดีดดูสิคะ อันนี้คือวิธีดีดที่มันครบทั้ง8เสียงนะคะ ช้าๆนะ เอาใหม่ค่ะ นิ้วโป้ง นิ้วโป้งตัวโดนะคะ พอดีดครบ1 2 3 1 2 3ก่อนค่ะ ดีดครบ1 2 3แล้วเอานิ้วโป้งนะคะไขว้ข้างล่างแล้วก็มาตัวที่4อีกรอบค่ะช้าๆอีกรอบนะคะ เห็นไหมคะ เวลานิ้วโป้งเราตอนที่พอมันถึงโดเร มีนะคะ เอานิ้วโป้งย้อนกลับมาเป็นตัวที่4นะคะ นิ้วโป้งเป็นตัวที่4 5 6 7 8นะคะ อีกรอบนึงค่ะ 1 2 3 นิ้วโป้งย้ายมาตัวที่4โอเคนะคะ อันนี้คือการฝึกโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะคะ ก็คือเรามี5นิ้ว แต่ว่าเราต้องดีดให้ครบทั้ง8เสียงนะคะ ก็จะสลับอย่างนี้ ต่อไปใครที่ถนัดหรือไม่ถนัด เป็นเขียนเป็นตัวโน้ตนะคะ ของคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะสอนนาดาเป็นตัวเลขนะคะ มันก็จะง่ายกว่านะ วันนี้นาดาจะมาลองเล่น Jingle Bell มือขวานะคะ ตอนนี้เราเล่นมือขวามือเดียวก่อนนะคะลองดูค่ะ นี่นะคะเราฝึกมือขวาก่อนนะคะ EP 2 ก็คือการไล่เสียงจากเสียงโด ไปโดอีกตัวหนึ่งนะคะ มือเรามีแค่ 5 นิ้ว เราจะไล่ยังไงให้มันครบ 8 เสียงนะคะ แล้วก็ใครที่ถนัดเป็นตัวเลขนะคะ ก็เขียนโน้ตเป็นตัวเลขนะคะ ใครที่ถนัดเป็น โดเรมีนะคะ ก็ต้องเขียนตามที่ตัวเองถนัดนะคะ ไปแล้วนะคะ EP นี้ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย